การเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
จ้า สวัสดีปีใหม่ปู่
สวัสดีปีใหม่
คลิปแรกเนาะ ปีใหม่ต้นปี เอาให้ จ้า
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธุ สาธุเจ้าค่ะ เสียดายเนาะปู่เนาะ เลขแหม สามดังโพด
โอ้ย มันก็ไปดังแฮงโพดเว้ย
แต่ว่าเลข
มันดังแท้ มันก็สิมาแท้ แต่เนี่ยมันสิมาบ่เกิดอยู่เด้
หลุดไกลเลยเนาะ มันดังคักโพดปู่
โอ้ย หลุดไปอย่างไกลเลย
จ้ะ แต่ว่าชุดสามตัวเฮาบ่ตัด 0660 ให้เพิ่น
แม่นเฮาบ่ตัด
แม่น ปู่ก็ให้มาเนาะ ตัดตั้งแต่นั่น
อยู่
20 กับอัน 62 ให้ บัด 62 บัดมาเพื่อนบ้านไปจังซั่น
นั่นน่ะ ไปมาเพื่อนบ้านใน 62
ชุด 620 น่ะ บ่ตัด 60 ให้
เข้าตัวกลับเนาะ เข้าตัว แม่น ตัดซื้อเนาะ
มันเข้าตัวตัดซื้อแหมปู่ จ้า
ก็ให้แค่สอง
แม่น จับดีๆ เด้อ จับชุดสามตัวของปู่เนี่ย เข้าอยู่บ่เซาเด้อ บ่ให้หลายตัวดอก แต่ว่าปู่ตัดบ่ถืกเนาะปู่
จับตัวบ่ถืก มันบ่ก็สิหัวติมันเนาะ
จ้า
เออ มันก็สิไปกับหลายตัวโพดนะ ให้เอฟซีมาก็ตัดเอาเอง
จ้า ค่ะ
วัดปีใหม่ให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อ
จ้า
เออ มีสุขภาพแข็งแรง ก็หยุดอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี ปีนี้ก็ขอให้สุขให้หมานทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุจ้ะปู่ สาธุ สาธุ งวดนี้ตามต่อปู่
ให้ศูนย์ มีศูนย์นะ งวดนี้มีศูนย์
งวดนี้มีศูนย์ติปู่ เดี๋ยวเด้อ วิ่งบนล่างไปที่ศูนย์เนาะปู่ จ้า
เออ วิ่งศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโลจ้ะ
บนล่าง นี่จับคู่ให้กะ 06
06
05
05
04
04
เออ 05 06 06 นี่มันออกไปเด้อ
จ้า
ก็บ่แน่ เออ บ่แน่ หามันลงล่างลงบนเนาะ
แม่น
เนาะ
ค่ะปู่
เออ มันเป็นไปได้คือยัง 25 แล้วมันเป็นขึ้นล่างขึ้นบนนะ
แม่นค่ะ มันได้
บ่เอาก็ตัดออกก็เสียดายนะ
จ้า ค่ะ คันผู้ใดว่าตัวเก่าบ่ซื้อก็ได้ แต่ว่าปู่ว่าให้ติดไว้นำแน่
ติดไว้แน่ มันเสียดาย มันหามันมา
จ้า
แม่น บ่นอน บ่นอน ทุกอย่างก็ได้
จ้าปู่
เออ แต่ว่าก็เอาไปเล่นแม่น้ำโขงนี่เด้อ
จ้า ไปเพื่อนบ้านนำแน่ ส่วนมากสิออกไปจังซั่น
โอ้ มันไปตัว ต้องเล่นนำแน่
จ้า
มากกว่า มันบ่หลายตัว สามตัวนะ
จ้า
ตัวละบาท 2 บาท ทำมาไป ทำไปเล่นโขง
จ้าปู่
มันก็ไปอยู่เนาะ
แม่นค่ะปู่ ของปู่นี่เคยไปเด้อค่ะ
เดี๋ยวโขงอยู่บ่เจ้าบ่เท่านะ
จ้า ชุดสามตัวมีบ่ปู่
เออ สามตัวก็มี
จ้า
สามตัวก็มีอัน 56 เด้องวดนี้ 566
566
476
476
เอาเป็นการบ่พลาด บ่พลาดพลั้งก็ตัด 66 ให้เพิ่นแหน่
ตัดเล่นเอาเนาะ ภายในสามตัวนี่
เออ ตัด 66 ตัด 66 แล้วก็ตัด 67 ให้เพิ่นพร้อมงวดเนี่ย
ตัดไปที่ 66 กับ 67 กับ 76 เด้อ เพราะว่าเลขสามตัวนี่อีกสูตรหนึ่งก็คือ 566 กับ 476 นี่ แต่ปู่ตัดให้ก็คือ 66 กับ 76 แค่นั้นแม่นบ่ปู่
แม่น ตัดสองตัว
แต่ว่าผู้ใดสิตัดหน้าตัดหลังเอาก็ได้ภายในเลขสามตัวนี่
ทั้งหน้าก็ตัด
จ้า
บ่หลายตัวดอก
ให้ตัดเอา มักชุดใดก็ตัดต่อ ให้จับตา คืองวดว่างหันเห็นบ่ 620 น่ะ ตัดเอาแต่ 20 กับ 62 60 บ่ตัด เห็นบ่ปู่
แต่เฮาก็เลย มันก็เลยพลาดเนาะ
แม่นค่ะ เฮาบ่ตัดก็ว่าเลขมันหลายตัว ก็ย้าน FC เบิดหลาย
เออ วันนี้ก็เลยตัดให้พร้อมเลย มันสิเป็นว่าเป็นการ
จ้า
พลาดโอกาส
จ้า ตัดเล่นนำ ก็คือภายในสามตัวน่ะให้ตัดเล่น แต่ว่าปู่ก็บ่ได้ตัดให้หลาย ตัดแต่ 66 กับ 76 แค่นั้น
ตัดทั้งคู่
จ้า
ตัดทั้งเนี่ย ตัดทั้งท้าย
จ้า ปู่มักตัวใดปู่ ชุดสองตัวนี่
สองตัววันนี้มัก 05 เนี่ย
ปู่มัก 05 แม่นบ่
05 บัดนี้ตัวท้ายตัวเลขสามตัวนี่มักตัว 76 เด้
ว่าหันมันออก 706 งวดนี้มันสิออกมา 76 ติปู่ มันสิเอาศูนย์ไว้ทางหน้าบ่ บ่แน่
คิดว่าอยู่ซั่นแหละ บ่แน่แหละ
จ้า เพราะว่าปู่ให้วิ่งศูนย์เนาะ
มันมีศูนย์สองตัว
จ้า ตัวใด ตัว
วิ่งศูนย์คือเก่า
อ๋อ ศูนย์นี่คือมาแฮงของปู่นี่ชนหลายสูตรแม่นบ่
ชนสามสูตร
ศูนย์เนี่ย
เฮ็ดใส่กันสามสูตร เต้นกันสามสูตร
บ่แม่นสิมาอีหลีติศูนย์นี่
เต็มเลย
จ้า
มีโค้งสุดท้ายที่มีเลขตัวเดียวมาให้เบิ่ง
จ้าปู่ ลองเบิ่งว่าติ
สิมาบ่ มันมาบ่ มันมาเด้
จ้า
เห็นย้อนหลังไปงวดหนึ่งมันมา เออ ก็เลยว่าเอาไว้แต่โค้งสุดท้าย
จ้า
ถ้าบ่ฝันนะ
ค่ะปู่ คันแม่นว่าปู่เฮ็ดได้จั่งใด คันฝันจั่งใด อย่าลืมเว้าสู่ฟังแหน่เด้อ โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวสู่ฟัง คันบ่ฝันก็สิเอาเลขตัวเดียวให้มาฝาก
จ้าปู่ ค่ะ ก็รอฟังความฝันนำ แล้วก็รอปู่ฟันโค้งสุดท้ายให้พร้อม ก็ขออย่าเพิ่งดังก็แล้วกัน แต่ว่า 06 บ่น่าสิดังดอก เพราะมันออกไปแล้วเนาะปู่
แม่น
แต่ 05 นี่บ่แน่ จ้า
มันออกไปแล้วตัวนั้น แล้วมันก็ มันไปตามสูตรเนาะ
จ้า เป็นไปตามสูตร ก็เฮ็ดสูตร ก็อยากให้ FC มีโชคมีหมานนำกันนั่น เอา สุดท้ายนี้ฝากหยังถึง FC แฟนช่องแหน่ปู่
ก็อวยพรให้ปีใหม่คือเก่าล่ะ ให้สุขภาพแข็งแรง
จ้า
ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง งวดนี้ก็เอาไปเล่นฝั่งโขงนำนี่เด้อ
จ้าปู่
มีโชคมีชัยกับทางโขง
จ้าปู่ ค่ะ
คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครองคือเก่าเด้อ
จ้า นมัสการจ้าค่ะปู่ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขปู่ลึกลับบุรีรัมย์สู่ฟังจ้ะ 17 มกรา 69 วิ่งไปที่ 0 บนล่างเด้อพี่น้องจ้า ปู่บอกว่า 0 มาแรงงวดนี้ ชนกันไปที่สามสูตรเลย 0 นี่จ้ะ 06 05 04 สามตัว 566 476 ตัดให้ 66 กับ 76 พี่น้องจ้า จับตาดีๆ เนี่ย เลขชุดสามตัวนี่ ตัดหน้าตัดหลังหมานเด้จ้ะ เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดบางหันเด้อ บ่ได้ตัดให้พี่น้องจ้า มันมีอยู่แต่บ่ได้ตัดนี่ ตัดแค่ 20 กับ 62 60 บ่ตัดให้เอฟซีนี่ บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง มักชุดใดก็ค่อยจัดเด้อค่ะ คันว่าตัดก็ว่าหลายโตเนาะ หลุดก็คือหลุด สู้ต่อจ้ะ สูตรหวยคำนวณก็มีเข้ามีหลุดจ้ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นก็อยากให้โชคให้หมานสู่คนล่ะเนาะค่ะ แต่ทุกอย่างแล้วก็นั่นล่ะค่ะ ตามดวง 3 มันดังคักโพดพี่น้อง 3 บ่มาให้เห็นเลย ดังคักดังแน่ ซื้อตัวใดก็บ่ได้ ก็เลยหลุดไปบักคักเลย ก็คือออก 706 กับ 16 16 ก็ไปออกวันครูพี่น้องจ้า ทุกปีวันครูออกตลอดเลย ลืมพี่น้อง บ่เป็นหยัง สู้ต่อจ้ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขปู่ลึกลับเด้อ ให้เป็นแค่แนวทาง สังเกตชุดสามตัว ชุดสามตัวนี่จะออกประจำ แต่ว่าให้ตัดเล่น แต่ปู่สิตัดให้แค่ 66 กับ 76 ตัดหน้าตัดหลังเล่นก็ได้เด้อ ถ้าผู้ใดมีที่มา 56 นี่ก็ได้นี่ 47 นี่ก็ได้ 46 นี่ก็ได้ ตัดเอาจ้ะ เบิ่งนี่ ออกอยู่บ่เซานี่ อ้าว บ่เป็นหยังจ้ะ ปู่ก็ให้มาตัวเดียวโคโล คือวิ่ง 0 เม็ดเดียวโคโลบนล่างเด้อ เอฟซีจ้ะ รอฟังโค้งสุดท้ายว่าปู่สิว่าจังใดแน่จ้ะ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สวัสดีจ้า